เอาเอาโอ้ยบอมเว้ย เฮ้ยเมียไม่ด่าแล้วบอมเมียไม่ด่าแล้ว ถ้าขาดนี่ด่า โอ้ยยูยูยูปอดเอาลากไปแล้วครับบอมสายลากครับบอมสายลากครับกี่ตัวครับไปแล้วครับโอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้บอมบอม ปอดบอมแล้วเอาเอา เขี่ยวลงไปแล้วมาจับสลากกันพี่น้องอ้าว
มามา
ปึ๊บปึ๊บมา สลากหกใบนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาลงเหจับปลานะครับอ่า
มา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 
คลิปนี้อยู่ที่บ้านปะปูนนะครับตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทสุรินทร์ อ่าวันนี้บัตรพันสามนะครับหกคน อ่าหกคนนะครับผมอ่าเดือดแท้ครับเดือดแท้เราลุ้นรอติดตามครับ บ่อจะอยู่ในป่าแหละครับเป็นเป็นฟาร์มหมูด้วยครับนี่ เอารอลุ้นกันนะครับผมเดือดแน่นอนครับ อุ้ยมีคลื่นมีคลื่นมีคลื่นครับมีคลื่นใหญ่ไอ้ยา โอ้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  พากันไล่ปลาจากป่าหญ้าออกมาก่อนครับ จะได้วานแหแรกมันซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มหน่อย ฝนตกครับน้ำขึ้นหน่อยนึงก็มันก็เลยขึ้นไปทางน้ำตื้นฟากนู้นครับ ต้องไล่นิดนึงพี่น้อง มาพร้อมกันแล้วครับตอนนี้ก็ รอแค่สัญญาณนะครับผม อ่ะติดตามดูพี่น้องช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงนะครับบัตรพันสามหกคน บ้านปะปูนนะครับตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ อ่าหกเซียนแหนะครับ อ่าสัญญาณกำลังจะมา เอาละครับนิ่งแป๊บหนึ่งนิ่งแป๊บหนึ่งรอสัญญาณ อ้าว ไปเล่นไงสัญญาณเลย เอาพร้อมแล้วจวด จวด จวดเอาบอมเออคนเมียด่าดู ฮ่าฮ่า เอาเอา อ่าสาแรกลงไปแล้วครับผม ใครโดนใครโดนพี่เล็กโดนเอาโอ้ย เอาเอาโดนแล้วครับโดนแล้วครับมา อ่าตรงนี้ก็โดนครับ เอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
อันนู้นกระโดด
เอาโดนโดนกันเซลซ่าเลยพี่น้องมาใครจะโดนทุกคนโอ้ เอาเอาเอาโอ้ยบอมเว้ย เฮ้ยเมียไม่ด่าแล้วบอมเมียไม่ด่าแล้ว ถ้าขาดนี่ด่า โอ้ยยูยูยูปอดเอาลากไปแล้วครับบอมสายลากครับบอมสายลากครับกี่ตัวครับไปแล้วครับโอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้บอมบอม ปาดบอมแล้วเอาเอาเอาอีรุงตุงตังแล้วครับปืดโอ้ยบึกล้วนล้วนเอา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 มาพี่เล้งพี่เล้งสายเหลืองพี่เล้งสายเหลืองกี่ตัวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมามา เอาเอา ปึ๊บสองสองครับนายสามบ่ ปึ๊บสามครับเอาสามครับ สามสี่ครับสี่พี่เล็กสี่พี่เล็กโอ้ <laughs> สี่แล้วครับปึ๊บปึ๊บปลานินอีกปลาทับทิมอีก ห้าโลห้าโล
หก
ปึ๊บปึ๊บเอาละครับเอาละครับโอ้ ดูโอ้สี่ตัวห้าตัวดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้เอา เอาละครับเอาละครับบูดพี่น้อง เอาเอาเอาโอ้ปลานินตัวใหญ่ปลานินตัวใหญ่ ปลานินตัวใหญ่ครับยา มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่คละกันคละกันพี่น้องบูด เอา เอาดูตรงนี้นิดนึงครับดูพี่เล็กนิดนึงครับ ปั๊บปั๊บ โอ้ยพี่น้องโอ้โหดูไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ดูเข้าคอกหมูไปแล้วดู โอ้เข้าคอกหมูไปแล้วครับโอ้โหเอาละครับเอาละครับบาดเออ เอาเอาเอา โอ้หายไปในคอกหมูครับโน
មើលគេយក ស្នីមកដាក់ត្រី
โน
អាធំ បានយកម ក
ปลาดูปลาขนาดนี้แล้วดูกระชังครับเอามาแค่เนี้ย
អូแค่นี้
โอ้ย
ทีมงานขอร้องอย่าด่านะครับ
เออเออฮะพี่เล้งบอกทีมงานขอร้องอย่าด่า ไม่เรามาเทสปุ๊บเจอปั๊บเอาเลยครับพี่น้องอ่า เอา เดี๋ยวไปดูบอมทางนู้นเอาดูทางนี้บ้างครับโอ้พี่น้อง มาทางนี้ได้โดนทุกคนนะครับชาแรก นี่ได้ไปสองนะครับอ่า เป็นบึกหนึ่งสวายหนึ่งนะครับ อ่าทางนู้นเดี๋ยวดูทางนู้นครับ มามาพี่น้องดูคน คนเมียด่าเมียไม่ด่าหรอกวันนี้ ครับพี่พี่นวัดลงไปเท่าไหร่สองแล้วบ่
สองแล้วครับ
อ่าลงไปในนี้สองแล้วครับมา
หกตัวครับแหแรก
หกตัวครับป๊าด อ๋อนี่ครับบอมครับบอมครับ
มันครับ
อุตส่าห์บอกเมียไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้
วันนี้บอกเมียว่าไม่ได้ไปไหนครับ
แต่มันด่วนเกินนะบ่อนี้มันด่วนเกินไป
ด่วนเกิน
เนาะ
ด่วนมากๆเลย
เฮ้ย มันก็สมกับที่ด่วนเลยก็ดูวะดูวะเอ้ยเอา
ด่วนมากๆเลยครับ
เอา
เดี๋ยวเจอกันครับเอาไปปล่อยสระครับ
เออ เอาไปบริษัทใช่ไหมเออให้โตกว่านี้อีกใช่ไหมนี่อยู่ไซส์สี่ไซส์สามไซส์สี่
ปล่อยสระครับ สามสี่โลครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้าทางนู้นหน่อยพี่น้อง อ่ะพี่น้องฝั่งนี้อ้อมคอกหมูมาครับโอ้เขาว่าทางนี้มือสมัครเล่นเหรอ
มือสมัครเล่น
โอ้มือสมัครเล่น <laughs> โอ้ มือ เจ็ดตัวเหรอป๊าด มือสมัครเล่นได้เจ็ดตัวพี่น้องเออ ดูครับ โอ้โหปลานินอีกด้วยครับเออ เออ
มันก็ไป
อ่านี่ครับใส่ถังใส่ถัง เออ อ่า กลับมาฝั่งนี้คืนครับดูบอมเอาอีกแล้วครับบอมเอาอีกแล้วครับบอล ชาสองครับชาสองยายา ดูครับ ชาสองบูดบอมเอาบอมเอา สองแล้วก็ปานินอ่า มา อีเขียวอีเขียวครับอีเขียวจะลง น้ำแล้วครับจวดอ่า อ๋อดึงแล้วอีเขียวดึงอีเขียวดึงบอล เอา สวนเลยใช่ไหมสวนเลยใช่ไหม ฮึบฮึบเอาแล้วครับโอ้โหโอ้โหแรงมากแรงมากโอ้โหแรงมากแรงมากบอล เอาเอาโอ้โอ้หลายตัวมากอีเขียวอีเขียวอีเขียวตาย ปาดมามาเอ้ย เอา น่าจะหลายอยู่มั้งครับ กี่ตัวครับกี่ตัวครับหนึ่งละหนึ่งละ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห เอา ปาดเอามาสองอ่า เขียวได้สองครับสอง นี่เต็มแล้วครับชาสองครับเนี่ย เอาทางนี้ก็เขียวเหมือนครับเขียวอ่อนๆครับอ่า เขียวอ่อนแล้วได้ไปตัวหนึ่งครับถ้าเขียวเข้มจะได้หลายตัวแล้วครับ
ไม่มาเนี่ย
ปีกันนะ อ่า ตัวนี้อุ้ยตัวตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่
อย่ามานะเดี๋ยวเหยียบตรงนี้นะลูก
บึกครับบึกอันนี้บึกนะครับ บึกมีนินมีทับทิม
ได้ได้
เอ้ย
โอน
พี่น้องมา นี่ มันต้องมีโชว์เดี๋ยวเจ็บ <laughs> ติดเงียงอยู่ เป็นบึกแท้บึกแท้ครับมาบึกแท้ อ๋อบอมไม้แล้วครับบอมไม้แล้วครับ จวดอ่ะ มาพี่น้องหกคนหวานกันสบายๆครับหวานกันสบายๆมาทางนี้ครับ ใครจะโดนทางนู้นก็แหเขียวคือกันจวด โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ ปาด โอ้ยคนโกหกเมียดิหมานแท้
ไม่ใช่หรอกเจ้าของโกหกว่ามียี่สิบตัว
โอ้ ฟาดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับฟาด โอ้โหเต็มเต็มเต็มบอมเต็มแท้วัว
มันมีเงินมันก็ซื้อแลกอันนู้นอันนี้
ฮะ เอ็นสามสิบบาท มามามา ฮึบฮึบ
ลูกโอนสิ่ง
มาพี่น้องเด็ดไม่เด็ดครับอันนี้ชาสามนะครับชาสาม
โอนจ้ามุ้ยโอน
เอาแล้วครับลากไปแล้วครับลากไปแล้วครับอยู่ให้ไม้ เอ็น สามสิบ เองอยู่แล้วครับหนึ่ง สอง ปึ๊บ
สามแห่ก็บอง
โอ้ โอ้มือสมัครเล่นทางนู้นเขาบอกถอดอะไรเร็วแท้
สิบตัวแล้วอันนั้นอ่ะสิบตัวพอดีเลยอ่ะ
เอ อสองครับมาปลานิลอีกอ่า ดู มาทางนี้บ้างครับทางนี้ครับ ไม่โดนของยายครับโดนแต่นิน เอาเอาเอาทางนี้มีโยกมีโยกครับมีโยกไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้โยกน่าจะนับเลย
เออ เอามามาพี่น้องมีโยกครับ หนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง เอาละครับไอ้ยะโอ้ เอา
โอ้ยจับหางได้แล้ว
ได้แล้วครับจับหางได้แล้วครับ
เขาจะถ่ายคลิปเหรอ
อ่าอ่า มีไหมข้างล่างมีอีกไหมมีไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เบิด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 
โอ้เป็นนินกับอ่าทับทิมครับ
โอ้ยมานี่มน
นี่บึก
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ย
อ่ะพี่เล็งพี่เล็งสายสายโยกพี่เล็งสายสายโยกเอาอีกแล้วเย้ สายเขียวสายเขียวเอาอีกแล้ว เฮ้ย ฮะ
ตะเบอร์ตะเบอร์
ฮะ
ตะเบอร์
โอ้ฝากถึงตะเบอร์เหรอโอ้ชวนตะเบอร์แล้วตะเบอร์ไม่มา เอามา
เยอะเลยเลยจะไม่ในเอ็นติเจ้าจ้อื
ป ดมามาพี่น้องมา ยะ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 
โอ้โดนอีก
ฮึบฮึบฮึบหนึ่งเหมือนจะสองนะเหมือนจะสองนะการดึงเหมือนจะสอง
สอง
มา ปึ๊บปึ๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับสองจริงสองจริง
สองสอง
อ๋อ
สองหรือสาม
ปึ๊บปึ๊บ มามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บสอง
โอ้นี่โดนอีกเหมือนกันเล่น
สองครับนี
นู่นทางนู่น
่ ฮะ ปาทางนี้โดนอีกแล้วพี่น้องมามามา ปาด อ่านี่นี่โดนคือกันโดนคือกัน
สวนเลย
สวนเลยใช่ไหม เราสายสวนอยู่แล้วเอา มาสวนก็สวนครับ ปึ๊บปึ๊บ
ยกเหด้วย
ดูทรงดูทรง มันมีเหมือนดึงแยกหรือเปล่า มาแล้วครับหนึ่งเออนอกแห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 โอ้ย
โอ้ยนอกแฮ
นอกแห
นู่น
ยา
ไป อะไร
มามามันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ของเราตัวนี้
ไปแล้ว
โอ้
โอ้
ย
นอกแหตัวใหญ่จน
ตัวใหญ่ด้วยอ้าวมันอยู่นอกแหครับ อ่ะ โอ้เอาละครับเอาละครับเอาละครับทางโน้นไอ้ยา อ่า
โอ้เจ้ากราวสนาย
ปึ๊บ มันอยู่ในแหหรืออะไรทำไมเห็นเป็นคลื่นเลยเมื่อกี้นะ
โอ้ตัวใหญ่
เอาละครับเอาละครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ฮึบ
โอ้โดนทุกคนเลยแหไหนก็โดน
เอาเอาเอา เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครจะขึ้นเรือแล้วครับ
โอนไปเนื้อกราวสนัญญาโอนไหมเนื้อ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาบึกกี่ตัวบึกกี่ตัวเปิดพี่น้องปลานินปลานิน
โอ้ไป
ซุ่มยุ่มอันเนี้ยอันเนี้ย โอ้โอ้โอ้เอาละครับกี่ตัวกี่ตัวโอ้ตัวเดียวเออนี่ เรียบร้อยครับเออ บึกนิ่ม ทับทิมปาด เอาเอามือสมัครเล่นเสร็จหรือยัง โอ้ยังเลย <laughs> โอ้ดูครับตอนนี้ยังเลยจากนี้ก็หวานเสียรอบแล้ว พี่น้องพี่น้องพี่น้องบึ้มอีกแล้วบึ้มอีกแล้วบาดมามามา อ๋อเกินแล้วครับเจ้าของบอกประมาณยี่สิบตัว อันนี้น่าจะประมาณสี่สิบตัวไปแล้วครับ สามสิบสี่สิบไปแล้วมั้งครับ เป็นอันนี้แสดงว่าบ่อนี้เจ้าของโกหกคนวาน <laughs> เอาสองกันโอ้โห เอา เอา อ่าก็ ก็ถือว่าเป็นบ่อที่เจ้าของโกหกคนวานแล้วครับ <laughs> เนาะปลาเกิน เออ ปลาเกินปลาเกินจำนวน
ไม่เคยกินปลาแล้วเจ้าของ
อ่าก็ ขอต้อนรับนะครับต้อนรับมือสมัครเล่นนะครับอ่ากับการหว่านรอบสองชาสองนะครับ <laughs> เออเอาเพิ่งได้ลงมาบอมเม็ดลายเต็มอ่ะ ไม้ ปึ๊บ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 มาไม้จริงไหมไม้จริงไหม
นี่เมียนเนี่ยแผ่นใดเจียนนี่นะ
ปลาโอ้ปลานิลเม็ดปลานิล โอ้ ไม่เข้าปลาใหญ่แต่ปลานิลเข้าครับ
โอ้ยจำไว้สิเนี่ย
มามือสมัครเล่นครับชาสองพี่น้อง เอาแล้วครับแก ปล่อยไว้นานแล้วชาสองเป็นไง มา โดนอีกโดนอีกก็ดูนะ เอาเช็คอยู่ครับเช็คเชือกอยู่ครับ ไม่ดึงแกบอกไม่ดึง หรือว่ามันหมดตั้งแต่รอบแรกแล้วเจ็ดตัวนะ <laughs> ว้ามันยังไม่กล้าดิ้นไง อย่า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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับเออ เอาเอา อยู่ครับอยู่ครับดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ด ฮึบ ฮึบ น่าจะหลายตัวอยู่ครับเม็ดสองสามทางอยู่ครับดิ มาสมัครเล่นก็สมัครเล่นเหอะ <laughs> เลื่อนขั้นเลยเป็นตัวจริงละ วันทีเดียว วันทีเดียวเลื่อนขั้นเลย ปอดมา
นี่เมียมาหวานแห
เอาแล้วครับเห็นหัวมาแล้วครับเอ้ยอ้าว หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บมากกว่าหนึ่งไม้มากกว่าหนึ่งไม้ มี หนึ่งบ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ ซุมยูมาเนี่ยนู เต็มเพลาครับว้า แล้วแกก็หายไปในคอกหมูอีกแล้วครับ
เนี่ยเมียสร้างโซ่บ่เนี่ย
อ๋อพี่เล้งโดนอีกแล้วโอ้ยเขียวโดนอีกแล้วบาด เอาเอาเอา ปึ๊บปึ๊บเอาทางนู้นก็โดนครับทางนู้นก็โดนนู่ทำหน้าตาตื่นด้วยดู <laughs> รู้โดนอะไรล่ะแกเห็นทำหน้าตื่นตื่นผมก็เออ เอาละเอาละกัดฟันแล้ว ใช่เลย เอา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 ทางนู้นขึ้นก่อนทางนู้นขึ้นก่อนดูทางนู้นก่อนดูทางนู้นก่อนเอาดูทางนู้นก่อนทางนี้ก็โดนทางนี้ก็โดนโอ้โอ้มาดูทางนี้ก่อนอดใจไม่ไหว <laughs> มาเลยครับ โอ้โหทางนู้นสามสี่มาเลยโอ้ ดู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 ปาดมีหน้าละมีหน้าละทำหน้าตาตื่น <laughs> มีหน้าละเห็นทำหน้าตาตื่นเมื่อกี้เลยโอ้มันเยอะ โอ้ ดูดิห้าตัวเลยครับบอส เออ ดูครับเออจัดไปครับ อ่ะ นี่ครับบ่อปลาเจ้าของโกหกเป็นอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับ ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินคิดว่าปลาเท่าที่เจ้าของบอกไง นายได้เยอะกว่าอีกหมดแรงแล้วตอนนี้จะเป็นลมแล้วนี่ เหมือนจะมีโยกครับเหมือนจะมีโยกอีกแล้วครับเหมือนจะมีโยกอีกแล้วครับ นี่ไงทางทางนี่เออแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับอันนี้เป็นสวายแล้วครับอ่า
โอ้แต่ต้องสอบเลยนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวหนึ่งครับหนึ่ง นะพี่น้องพี่แดงบอกตัวที่สิบแล้วครับดู
ลูกก็สิบ
นุ่งก็สิบ
สามเสิร์ฟเฮย
ปลาอยู่ประมาณโอ้ไม่บ่อบ่อนี้เป็นบ่อที่เจ้าของโกหกคนวานบอก <laughs> เออเจ้าของบอกประมาณยี่สิบตัว เจ้าของโกหกเชื่อไม่ได้เลยนะ <laughs> เชื่อไม่ได้เลยนะ
และ
สามสิบเถอะน้องเนี่ย
มา
มัน
สามสิบ
มาเพียงตัดสิน
จะสี่สิบตัวไปแล้วบ้างตอนนี้นี่
สี่สิบไปได้
บอสเอาโดนอีกแล้วครับมา
โดนโดน ไม่กล้าตัดสินใจเลยให้น้ามาดูช่วยดู
มา รอบนี้รอบนี้ไม่น่าจะอยู่นอกเหนะครับรอบนี้ ปึ๊บมีโยกครับเอ้ยยะเอ้ยยะ ปึ๊บปึ๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับมาแล
จับกระตุ้ยก่อน้จับกระตุ้ย
วโอ้ตัวนี้เป็นบิ๊กวายครับบิ๊กวาย อ๋อโน่โน่โอ้ยมาแล้วครับมาสองสาม
โอ้ตอนนี้นอกแหจะหลุดแล้ว
เป็นบิ๊กบิ๊ก บิ๊กวายแล้วก็โอ้ย ปลานิลสองสามไซส์อยู่ครับ
เออโดนกับเขาอยู่
อืม อ่าทางนู้นโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับมีขาดด้วยขาดไปหนึ่งแล้ว ขาดไปหนึ่งแล้วมา มา มาปึ๊บปึ๊บอ้าว วันนี้เป็นบ่อดวนดวนมากๆครับมาเทปั๊บเจอเรียกกันเลย เอาละครับโบขาดไปหนึ่งเหลืออยู่หนึ่งแล้วก็ปลานิล อ่ามือสมัครเล่นน่าจะโดนอยู่แล้วครับดูทรง ดูทรงเฮ้ยทางนี้โดนอีกแล้วอ่าพี่น้องพี่น้องทางนี้โดนทางนี้โดนอีกแล้วทางนี้โดนอีกแล้ว อ๋อมา มา ปึ๊บปึ๊บรอบนี้จะกี่ตัวครับ รอบ รอบเมื่อกี้ห้ารอบนี้ตัวเดียว ปึ๊บปึ๊บมามา โอ้จักพี่โอ้พี่น้องโอ้มือสมัครเล่นทางนู้นเต็มมาใหญ่อีกแล้ว เอาเอา เอาจับดูทางนี้ก่อนพี่น้องดูทางนี้ก่อนกี่ตัวกี่ตัวรอบนี้ มา อ่าเป็นบึกครับเป็นบึกอ่า ฮ่าบอมโดนอีกแล้วโอ้ย เอาเอาบอมเอาโอ้ย เอาตอนนี้เซียนแหรอคนถ่ายอยู่นะครับคนถ่ายถ่ายได้แค่คนเดียวนะครับ <laughs> เฮ้ยเบอร์ไอ้บอมทำไมมันหางน้ำใหญ่แท้ โอ้ปลาใหญ่ดึงคนใหญ่ล้ม <laughs> เอาเอาเอา เอาเอามาดูพี่เล้งก่อนก็ได้อ่ะพี่น้องอู้ถ่ายไม่ทันแล้ว โอ้โห เอา โอ้โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับเออ
ข้างล่างมีไหม
สองหรือสามสองหรือสาม
โอ้สองสอง
สองครับโอ้เป็นทับทิมใหญ่หนึ่งเอาบอมมา
โอ้โหดูตัวใหญ่
เอาบอมมา โอ้ เอาแล้วครับบอมหลายรอบแล้วครับหลายรอบแล้วครับกี่ตัวสองตัว สองครับสองแล้วก็ปลานิล อ้าวลากไปแล้วครับลากไปแล้วครับนู่น เรียบร้อยครับอ๋อตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง อ้าวมันใหญ่ครับตัวนี้อ้วนสั้นปุ๊เลยครับ
โอ้อ้วนสั่นปุ๊ลูเลย
มาภาพสวยๆสักภาพสิพี่น้องโอ้โหมันไข่หรือเปล่านี่ มันไข่หรือเปล่ามันไข่หรือเปล่า นี่ปลากัดฟันนะนะ ดูครับมือ นี่ทับทิมใหญ่ครับ
จะกลับบ้านยังไง
อ่านี่ครับหารถกลับไม่ได้สงสัยผมต้องไปส่งแล้วพี่น้อง
โอ้
อ๋อ
โมโมสายพอง
มากระทุ
มีการยกกระชังให้ดูครับ บอกแล้วเจ้าของบ่อเขาหลอกเรา <laughs> บอกปลาไม่เยอะดูเอากระชังมาแค่นี้ <laughs> โอ้พี่เล้งนี่ป้าพี่ลองดูครับเอาใส่ได้สองตัวแค่นั้นแหละกระชังเนี่ยนะ
แน่ไปทั้งแน่ไปร้อยห้าหนองเตี้ย
เออมีคนประกาศจะขายกระชังให้แล้วโอ้
เราเรามือสมัครเล่นเขาเลย
เนาะ
ช่างอ้อย บ้า
บอมลงไปแล้วตอนนี้ก็ลงมาเพราะว่าหนึ่งในสองผืนนี้ต้องโดนครับ ไม่แน่อาจจะโดนทั้งคู่ครับ มา เพราะมันน่าจะยังไม่หมดนะครับบึก อ้าวฝั่งนี้บอกว่าเงียบ
สงสัยสีเบิร์ด
ทางนี้เงียบเอาบอมล่ะ เอาละครับเอาละครับเอาละครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไอ้ยาบอมพร้อมบวกพร้อมบวก เอา ฮึบ เอาอายุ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 อ่า ปืนเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอ้ย
ทางนี้ด้วยมือมือสมัครเล่น
เอ้ย อุ้ยอุ้ย
มือสมัครเล่นโดนแล้ว
เอา เอา เฮ้ยอยู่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  เอาเอาเอาปาดเอาเอา
ทุกคนทุกคน
โอ้โดนทุกคนอ่าตอนนี้ก็โดนโอ้เฮ้ยบอมสองตัวบอมสองตัว สองตัวสองตัว
อะไร
ปูด
อะไรอะไรต้องจุแล้วก็เจี๊ยบ
เอาเอา ดูครับมือสมัครเล่นทางนู้นยังดึงไม่ขึ้นอุ้ยยั่วง่ายอยู่ เอาเอาสองหรือสามบอมโอ้โห เอา เอาเอาเอา นี่นี่นี่ลากไปแล้วครับลากไปแล้วเอา
เป็นสามสิบปรำนี่เฮนี่แต่
สองหรือสามสองครับสอง เอาทางนี้จะขึ้นเรือแล้วครับเปิด เปิดเอาขึ้นแล้วเอามาดูมือสมัครเล่นมือสมัครเล่น มือสมัครเล่นครับปาด เอาสามสี่แล้วครับโอ้
เล่นเมนบอหนุ่ม
เอาเอา มือสมัครเล่นครับโอ้ ทุกรอบครับทุกรอบ โอ้นู่นู่
ทางอาหารปลา
ผู้ยูอาญะและแล้วแกก็หายไปในคอกหมูอีกแล้วครับ
เอาไปให้หมู
อ่าบอมโดนอีกแล้วครับบอมโดนอีกแล้วครับ โอ้อาพี่เล้งก็โดนครับพี่เล้งก็โดนครับพี่เล้งก็โดนครับโอ้
หลุดตัวหนึ่ง
อ๋อ เลยหาพี่เล้งแย่งซีนตลอดเอาเอาเอา เอาจัดให้หนึ่งซีนเต็มเต็มเอา อ้าวเปิด หนึ่งหรือสองครับหนึ่งหรือสอง อ้าว
เขาจะมาวานเงียบๆยังวิ่งตามอีกนะ
เกือบจะเกือบจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งแล้ววันนี้นี่ ดีนะมาทันได้เป็นมือหนึ่ง สองอีกแล้วบาท เอาเอาเอา เอา ปืดปืดปืด
สามด้วยนั่นน่ะ
สองหรือสามเนอะสองหรือสาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วครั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 บ ปืดเอาสอง สองครับ
เล่ปิ๊ก
เอาแหเขียวทางนู้นดูครับดูเม็ดตะกอนดูเม็ดตะกอนเออ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
มันเจ้มุ้ยนู่
โอ้
เบาเบาเบาๆปล่อยก่อนอ้น
อ๋อ มือสมัครเล่นย่องเข้ามา มือสมัครเล่นย่องเข้ามา
เวทาไตรมาตัน
เอา เอาเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
វាវិលយ៉ាទៀតឡង
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ
ទេលោកសិនមក
เอาแล้วครับเอาแล้วครับมา
អមេបាយទៀងទៅមកទេ
เป็นบึกไหมบึกไหมน่าจะบึกนะครับ อุ้ยสองตัวสองตัว
ត្រី នេះនឹងដាក់ទីត្រីចេះធំលឿន
สองครับสอง
ฮะ
อ๋อสองตัวครับสามแล้วมั้งหนู
เอาโอนโอนเอาโอนมาสามนี่
สามตัวครับโอ้
สี่สี่สี่ตัวเนี่ย
เอา
ចេញប្រហែលនឹងច្រើន
สามตัวไปเลยครับเออ
នេះឡងនេះត្រី វារុំ
เต็มอะญะครับอะญะ นี่ครับคุณยายคุณยายช่วยลากปลาบึกขึ้นมาแล้วโอ้ยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสียดาย
เพียนใหญ่อีกบอด โอ้เอา โดนกันเซลซะเซลซะ นี่นี่
นู่นนู่นนู่น
ทางนู้นก็โดนอีกแล้วเอาบอมบอมเอาอีกแล้วทางนู้นโอ้ยพี่น้องสองโอ้ เอาแล้วครับ เอา โอ้ เนาะเออ
ไม่รู้จะมาทำไม
นี่ครับ ฮะ อ๋อรู้อย่างนี้ให้เมียด่าก่อนออกจากบ้านทุกวัน โอ้วันนี้โดนด่ามาก็เลย <laughs> มานเป็นพิเศษ โอ้ บอกแล้วถ้าเราโกหกเมียจะเจริญ <laughs> เฮ้ยจวดเด้อ
โอ้เบยังเค
อ๋อ มายังมันกันอยู่ครับยังมันกันอยู่ครับ ยังไม่หมดนะครับบึกยังไม่หมดนะครับ จะเข้าตรงไหนอีกก็รอลุ้นครับรอลุ้น นี่เก็บปลาใหญ่กันก่อนนะครับนี่ เอาอีกแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ เอาไอ้เขียวครับ ปืดปืดมาไอ้ยา
เป็นสี่สิบเองอันนี้นะ
อ่า ฮะ บวกไอ้ปลาบึกเกล็ดหลุดเลยเหรอ
แกอย่าแย่งซีนผมหวะ
<laughs> เอามาไปลอกบืด
ตัวนี้น่าจะตัวที่ผมปล่อยแหละ
เอามา อีกตัวหนึ่งครับตัวที่เทสหรือเปล่าตัวนี้เหมือนแรง
สงสัยสงสัย
หรือหลุดจากคนอื่นมาหรือเปล่าโดนหลายผืนหลายรอบแล้ว
เออ ยังไม่กล้าเปลี่ยนเห
นี่ครับยังไม่หมดยังไม่หมดครับยังไม่กล้าเก็บปลานิลครับปลาใหญ่ยังอยู่ครับ
ตัวนี้ก็ใหญ่
ดูข้างหลังครับปลาเกลื่อนเลยครับดู
มันปัญหากลับบ้านยังไงเนี่ย
นี่แหละครับบอกปัญหากลับบ้านยังไงโดนเจ้าของบ่อหลอก อ่ามือสมัครเล่นเป็นยังไงครับมือสมัครเล่นโอ้โอ้โอ้โดนอีกหรือเปล่าโดนอีกหรือเปล่าครับ โดนแต่นินเอานินกับไอ้ทับทิมครับ แล้วแกก็กำลังจะไปหลบที่ข้างคอกหมูคือเก่าครับ <laughs> นู่นสี่ตัวนะวานเลยข้างหลังนู่น <laughs> อ่าพี่น้องปลาใหญ่เริ่มซาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเขาเก็บปลานิลนะครับ อ่าอันนี้ ช่วงแรกครับช่วงแรกให้ดูการเก็บปลาใหญ่อัดปลาใหญ่กันครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ตอนต่อไปครับเก็บปลานิลเอออันนี้ลงคลิปให้เขาดูก่อน เอาปลานิลจะประมาณไหนนู้นต้องไปฝั่งนู้นดีครับ อันนี้อัดปลาใหญ่กันครับโอ้เยอะครับประมาณสัก ทั้งสวายทั้งอ่าบึกก็รวมๆก็น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบตัวได้ครับ นะครับ
เกินเกินห้าสิบ
น่าจะประมาณห้าสิบบวกแหละพี่น้อง รวมๆเพราะตีละเจ้าละประมาณสิบหรือบางเจ้ากับยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นครับ พักกันก่อนพักกันก่อนรอลุ้นปลาเล็ก
เจ้าของชื่ออะไรครับผมขออนุญาต
เจ้าของชื่อสง่าครับเจ้าของบ่อครับนี่ขอบคุณครับที่โกหกผม
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> บอกว่าปลายี่สิบตัว บอกปลาบึกยี่สิบตัว
สุดยอดสุดยอด
ดูดูมือสมัครเล่นครับบาดูพี่น้องโอ้ อ้าว มาพี่น้องอีกตัวที่ดูไซส์ก่อนอีกตัวอีกตัว ยังโดนอยู่ครับยังโดนอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมามา บึกไหมบึกไหมหรือสวายครับบึกหรือสวาย
บึกน่าจะบึกแรงอย่างนี้
ดูจากแรง
อันนี้ช่องไหนครับ
เออดูจากแรงครับดูจากแรงแรงไปแล้วครับดู
โอ้บึกบึกบึก
มา บึกครับบึก เออเอา มาอีกแต้มแล้วครับพี่น้องเออ อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ
โอ้ช่องจอมเด้อน่ะนะ
ปลาใหญ่แค่นี้ก่อนครับพี่น้องรอติดตามปลาเล็กดูครับ